เห็นวิว 360 องศานะครับ ความสวยงาม Amazing Thailand ตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ น้ำยังไม่เยอะ เป็นหน้าฝนเข้าฤดูฝนเต็มตัวก็น้ำจะเยอะ กระชิดริมตลิ่ง ความสวยงามของ Amazing Thailand ตอนนี้ยัง เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ อากาศ ช่วงเย็นๆ บรรยากาศก็กำลังดีนะครับ ผมพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ แม่น้ำสองสีตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นนะครับ ไว้มีโอกาสจะเอาโดรนบินให้ดูนะครับ ความงดงามตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจก็อยากมาเที่ยว ชมความงามของแม่น้ำสองสีนะครับ ระหว่างน้ำโขงกับแม่น้ำมูลไหลชนกันก็ขอเชิญนะครับณตรงนี้ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากนี้น้ำโขง น้ำมูลกับน้ำโขงก็จะไหลเข้าประเทศลาวไปนะครับ จุดสิ้นสุดของ แม่น้ำ โขงที่ไหลผ่านประเทศไทยคือ อำเภอโขงเจียมนะครับ บ้านเวินบึก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมองเห็นความสวยงามของภูเขาของประเทศลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเรา เป็น Unseen Thailand แห่งหนึ่งนะครับ มีโอกาสได้มาเที่ยวรับชมก็ ผ่านมา ก็แวะเที่ยวกันได้นะครับ อาหารการกินก็ถูกปากนะครับ ช่วงนี้น้ำจะแห้งอยู่ นักท่องเที่ยวก็ ทยอยมา ชื่นชมธรรมชาติความงดงามของสถานที่แห่งนี้นะครับ ณ วัดโขงเจียม ก่อนจะกลับวันนี้เราก็ มาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ก่อน กลับ ภูมิลำเนานะครับก็จะพาเพื่อนๆมา กราบไหว้สักการะบูชา พญานาคนะครับ องค์เงินกับองค์ทองนะครับให้เพื่อนๆ มาชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ณ วัดโขงเจียมนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นแผนที่สำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พื้นที่ ของ จังหวัดอุบลราชธานีที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อันซีนหน่อยก็คือแม่น้ำสองสีแก่งสะพือ เสาเฉลียงน้ำตกทุ่งนาเมืองนะครับ รวมไปถึงภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ผาแต้มผาชนะใด พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม สำหรับ EP นี้ ก็ขอพาเพื่อนๆได้ท่องเที่ยวกับวิถีธรรมชาติ ของศิริ 315 วันนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแหล่งท่องเที่ยว รวมไปถึงเพจ Facebook นะครับศิริพาไปนะครับ ก็ฝากติดตามเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ทางช่องให้หน่อยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแข็งแรง ร่างกายมีเงินเต็มกระเป๋า สวัสดีครับ